สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี พอกันในช่วงนี้ช่วงเที่ยง ช่วงเที่ยงเที่ยงครับพี่น้องครับ ได้ยินเสียงโบกเวกโวยวาย เสียงผู้เดียวนี่ท่วมกล้องเลยครับพี่น้องครับตามหาเสียงนั้น <laughs> เสียงนั้นเป็นเสียงผู้ใด ขึ้นไปบนทั้งเวที
และก็น้องยัน ยันเป็นดินสอ เป็นดินสอ พ่ออาจารย์นะครับน้อง
โอ้ย
อ้าวพ่อครับพ่อกันแล้วกับยูทูบอีกแล้วมาทำแม่มาฟังลำเพลินมาฟังสายยันกำลังสีเบา
เออ พ่อแล้วครับตัวเสียงดังก็มู พ่อคนดังแล้วครับพี่น้องครับ
ครับดังอีดีครับนี่ครับยูทูบสองสองคนไทยผมนี่ครับผม
แม่น
ถ่ายกันไปกันมาถ่ายไปมาเป็นกล่องสองตัวกล่องสองตัวถ่ายไปใจมาถ่ายไปมาเป็นกล่องสามตัวโอ้ยตนายศาสตร์
เออ ก่อนสิว่าก่อนสิว่า
ม่วนครับสวัสดีครับพี่ประกรณ์ครับ
ก่อนสิว่าเป็นสายันเศร้าเป็นสิบ่ตะก่อน
ครับเป็นบ้ามาก่อนครับผม
เป็นว่าว่าก็หลายกว่านี้บ่
สวัสดีครับพี่ประกรณ์ครับพี่รอยถึงครับพี่ประกรณ์ครับวันนี้เอางานคอนเสิร์ตไหนครับผม
โอ
ยอด้ยอดเสียง โอ้ยมอยมอยลาย
สุดยอดครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับมอแมนมิวสิกครับนี่ครับตอนนี้ติดทีมไฟทีมไฟกำลังติดครับตอนนี้
ตอนนี้ กำลังติดตั้งไฟ
ที่เราไฟบอกครับบอครับกำลังติด ที่ยังติดหอย
เอา ติดหอยมาสิหุงกัน
มาแรกขึ้นห้องเพลงเลยครับได้สื่อบัตรเขาครับผมมาได้ครับมาฟังจังปีมาฟังยายสีมาฟังบักมี
อืม เออ เฮ้ย
เอาทายครับทายครับนี่เบิ้งยูทูบเบอร์ทายผมสองคนผมเลย
บ่แม่นบ่แม่นมา
มาอยู่นี่เป็นคนดังท่านที่ท่านใด
เดี๋ยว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 
ครับผม
ขี่รถมาตั้งแต่พูดได้ยินเสียงแว่วๆอยู่ เสียงผู้ใดมาดังก็มูแต่สินี่
เครื่องเสียงมันต้องเปิดนะครับเดี๋ยวเรามองเพลงให้ฟัง
เออ
โอ้ยเมื่อย
เอาท่าไว้กัน เอาโซ่ลีลามากันเอา
เดี๋ยวมันมันมันต้องซื้อฟิวมาครับเพราะว่าเมื่อกี้มันได้ฟิวแล้วตอนนี้มันยังไม่ได้ฟิวครับผม
เออ
เอาฮันเดอร์มาฟังจังพี
เอ้ย
ครับ
สเต็ปของไหมไทยครับพี่น้องครับ แต่นี่เป็นสเต็ปของสายันเศร้า
ผู้ใดว่าผมเสียงคือไหมไทย
เออ
มันโมเมนต์ครับผม
ตี เสียงคือไผสัน
เสียงก็เจ๊จันน่ะมันนานจ้ะ กลุ่มใจจริงจริง
โอ้
ผู้หญิงหญิงก็บ่สน
เสียงคือหลายคนตัวนี้
เรา มันกันจนไอ้น้ำมันจึงไม่แค่
เอา เอ้
มัน
ย
ต้อง โอ้ยอายคนเด้ผู้บ่าวนี่ครับอาจารย์นี่ลืมชื่อเราเลยต้องจะ
โอ้
มันหลายช่องหลายยูทูบเบอร์นี่มันมันแปดร้อยช่องผมบอก
เนาะ แปดร้อยช่องเก้าร้อยช่องหมดเลย
ครับต้องชื่อให้ดีๆครับผม โอ้ยนี่เลือดเปียกอีกตากันเอง ครับที่สองโพยลี่นะครับน้อง
นี่ช่องพ่อพญาอาทิตย์นี่
โอ้พ่อพญาบอกครับโอ้ ผมบจากัน ลงสองเลยครับสองสองของลงเลยครับ
ช่อง <laughs> ช่องพ่อพญาอาทิตย์
โอ้พ่อพญาอาทิตย์ครับผม
แมน
ป้าเป็นอ่าเป็นโฆษกบ่
บอดี้เลย บ่ได้เป็นเป็นพ่อพญา
พ่อพญา ลองรับพญาให้ฟังครับพญา อันตอนนี้พบกับการการแสดงระดับพิธีของทีมงานสาวดอยเสร็จเป็นแพ้ครับช่วงนี้ไปพญาพ่อพญาครับได้ผลงานเพลงอย่างป่าของเพลงอย่าง
เออ โอ้ยจำบ่ได้
พ่อแม่หาย
อืม
ช่วงนี้พบกันกับพ่อพญาอ้าวล่ำครับล่ำล่ำล่ำ
อืม เอาว่าที่นี่ยาว
แต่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  แต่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  มาห้องมาจากไหน
พี่น้องวันที่ยี่สิบนี่ซื้อบัตรจองตั๋วเขาเบิ่งผู้เดียวนี่คุ้มเลยครับพี่น้องครับ
พร้อมหรือยังครับคุณพร้อมหรือยัง
พร้อมหรือยัง อืม
พร้อมหรือยัง
อืม
คุณพร้อมแล้วแต่ว่าผมยังไม่พร้อม
เนี่ย
อยู่ทางพี่ อายอยู่ทาง
โอ้ย
ไปเหยียบตีนข่อยวะ
เสียง
ไปเติมแบตมาเหมือนกันครับผม
เอ้โอ้ก็ย้อนแม่นเสียงสูง
เครื่องชาร์จแบตเป็นป๋องนะครับเด้อ
อืม
ยี่ห้อกาเสือครับผมเสือราว
เต้ โอ้เสียดายบ่
น้ำดำตาเสือราวเสือราวอันที่แก่ไอบอครับน้ำดำตาลีโอ
อืม
สองเป็ดหาอาชาลีโอแต่สุดโตงานนี้เฮาใจ
อืม
มาแม่นนะผมผมมีเงินใจครับผม
เนี่ย เอา
โอ้ยเมื่อย
เอาเมื่อยแล้ววะแสดงว่าท่านอ่อนนี่
มอยลายมอยลายเมื่อคืนก็ไม่ได้นอนทั้งคืน
นี่
สอดแจ้งสอดแจ้งครับผม
power เสียงสุดยอดเลยครับน้องโอ้ยอยากได้ power เสียง
ถ้าอยู่สู้ขายกันเองครับมันจะมาสอดกันตัวครับคืนมาตำกัน
แมน
มือถือระเบิดบนทางเลยเนาะ
เออ
อาจารย์ยะเร็วๆอาจารย์ยะ
กระทายคนดังนี่แหละ เอออาจารย์ยาคือว่าปากนะมู
โอ้ยอาจารย์ยะครับ ลอกแสงนี่
นี่ บ่แม่นเราอยากไล่บ่เนาะเนาะ <laughs> เรารำคาญซะพอแห้งแล้วนี่นี่นะ <laughs> เราปากบ่ได้
เนี่ยมือดีจัดเพลงนี้ด้วยครับเด้อเอาอย่างนั้นเพลงอย่างครับผม อาจารย์แม่
เพลงไหนก็ได้ว่าแต่เป็นไม้ไทยเห็นบ่
เอาเพลงอย่างก็ได้เพลงอย่างก็ได้ครับผม
เอาตอนนี้กำลังขึ้นโค้งไฟครับพี่น้องครับกำลังขึ้นโค้งไฟพี่น้อง ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาตั้งแต่ เว้นเว้นเด้อพี่น้องเด้อรีบซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาครับพี่น้องครับ
หมายเลย
อือ <laughs> มื้อนี้
โอ้ยเกือบ
เริ่มตั้งแต่หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปครับพี่น้องครับ
ถ้าเป็นไม่แตกไม่ยังหลายครับสามร้อยไม่เจ็ดแต่ตัว
หลังจากแมวล่าแล้วก็ไม่น่าเริ่มไล่เลยซื้อเฝ้าซื้อวัดจองตั๋วเข้ามาครับพี่น้องร้อยยี่สิบเก้าบาท ช้างชนช้างมันสิเป็นจังไดพี่น้อง เอา ช้างหนึ่งที่สิมาชนเป็นสังวาสลำขอนแก่นครับพี่น้องครับ มาปะทะกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงสังวาสลำเพลิน
ว่าจะทำมันเชื่อเองครับไปกรุงเทพมันถือสอนครับที่ว่าอยู่ที่ดอวอเตอร์
อันใดสิเกิดขึ้นพี่น้องครับซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามา รีบๆเลยนะครับยังท่านตอนนี้ยังท่านครับพี่น้องครับ
ประตูน้ำ
<laughs> โอ้ยเสียงผู้เดียวก็กุ้มแล้ว
บอกเลยว่าอยู่ทางที่เอาติดต่อกันไปกันมา เพลงนี้ผมร้องกลับไปกับประตูน้ำครับพอกันครับ มือแรกแหกมันของเฮาครับพอกันแล้วก็เด้อเอฟซีสามร้อยเป็นแท่งอย่าลืมให้กำลังอกกำลังใจครับ ยกแบบเท่ๆบ้างนะครับผม
มือใดมือใด
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะได้ โอ้ โง่ในสายตา
พูดนะมาดนุ่มโจพี่น้อง
เธอ ก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ
ตอนนี้กำลังดึงดาวพี่น้องนี่
หูเบ
กำลังดึงดาว
ิดว่าเจ้ามีไฟ
<laughs> นี่คือตรงนี้ที่คือ
น้ำยาง
คือบ่ได้เห็นบ่ <laughs>
ยังมีน้ำตา เปียกอืออ๋อเรื่องเนื้อครับผมเนื้อมันสีมาโคโลครับ บอกว่าให้ซื้อสองโลมันจะจำเนื้อได้
เออ ซื้อมาโลเดียวจำบ่ได้เห็นบ่
ครับผมโลเดียวจำบ่ได้ครับตอนนี้ทีมไฟครับก็เป็นกำลังใจทีมไฟครับ
เพราะลื่นๆนี่ครับพี่น้องครับจำบ่ได้ เออ
ครับเป็นงานตากแดดบึ้งวันบึ้งวันครับผม
<laughs>
แม่ว่าครับอาจารย์ทีมไฟครับผมเป็นงานตากแดด สวัสดีครับเจเคกี้ครับผมสวัสดีครับอาจารย์วิทยาครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ระวังที่ไฟกับผมไฟเมลกันทนนะพวกที่ว่ามันอาบน้ำมา
เออ เว้าซื่อๆก็เหงื่อแตกพี่น้องโอ้ยส่วนได้เฮ็ดคือหมู่เฮ็ดจังได๋
ครับ ก็รู้สึกเหงื่อแตกปัญหาลูกน้องให้งานหรือหายเขาโอ้ยบักพางเอ้ยทำงานสิริก็เมื่อย
เออ เออ
ยังไปยังมาก็ยังเมื่อยครับ
<laughs> อืม
เดี๋ยวเขาเอื่นว่า ทำงานทั้งวันได้พันห้าเดินไปเดินมาได้ห้าพัน
เออ โอ้คือได้หลายแท้
นะครับต้องถามอาจารย์ยาเลยครับเรื่องพอแล้วยังไปยังมาก็ได้ห้าพัน
เออ เด้ <laughs> เอ้ยเป็น
ยะมันเจอดีไซน์ครับ
เป็นหัวหน้าหมู่นี่ได้เปรียบนะ
เก่งกันเอาได้ครับ
อืม
เฮ้ยครับคุณมาครับจะเด้อเราเกียรติเรา
แม่น <laughs>
มันดินไปครับโฟกัสครับ
คนเบิ่งสามพันพุ่นน่ะ
ครับผมเกือบแสนครับ
ป้าดคนเขามาเบิ่ง
ครับ
เขามาเบิ่งพี่บ้าบ่พี่น้อง
พี่บ้าครับผม
โอ้ยตายแล้ว
เอาสนิทบ่ครับขึ้นได้บ่ครับแค่ไป
นี่คือ
จะบลูทูธกันนะบ่เอา
อาจารย์สายันครับพี่น้องครับ สายันซาวมาจากอุบลราชธานีอุบลเนี่ยเนาะอาจารย์เนาะ
ตัดไฟขอลงมาครับ
แม่นบ่อาจารย์
ครับผม
มาจากอุบลบ่
หนุ่มอุบลคนพิบูลครับหน้าตาดี
อ๋อพี่บุญมังสาหาร
เห็นหีดีกว่าประเทศชาติ
เอาสั่งว่า อาจารย์ผมกำลังคลิปอัดคลิปอยู่ดิ
โอ้ ไม่บอกครับ เห็นหมีครับผม
เออเออว่าแต่เนย
การไปเรื่องการสุดเป็นผมเลยล่ำล่า
นี่ บางคนอาจจะบู้จักว่าสายันซ่าเป็นผู้นี้นี่ครับผู้กำลังย่างอ่อนอัวอยู่หน้าเวทีนี่ครับพี่น้องครับนี่แหละ เสื้อดำๆอ่อนอัวอยู่หน้าเวทีนี่คือสายันซ่าครับพี่น้องครับเพิ่นเป็นคนอารมณ์ดีอารมณ์สุนที่เป็นบ้าได้เบิดมือพี่น้อง ขนาดนอนอยู่ก็ยังลุกขึ้นมาห้อง กำลังเถื่อ ตอนนี้เวทีเขากำลังประกอบ ไฟแสงสีเสียงครับพี่น้องครับ มือแรกนี่ อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาเด้อพี่น้องนะครับพี่น้องครับ <coughs> ให้กำลังใจกำลังใจพ่อพญาอยู่ไสน้อ มาเด้อมาเด้อเตยล่านาลาเด้ นาลาอายเขาเด้ครับ มือแรกยังเตยล่านาลาอยู่ ผลงานเพลงของบ่าวเอก <laughs> เมื่อยว่าอาจารย์เนี่ย เมื่อยน้ำหยังเมื่อยน้ำเสียงคนบ่คือหยัง <laughs> เมื่อยน้ำเสียงคนเนาะ อาจารย์สายันอาจารย์ยาเราบอกว่าเราเมื่อยน้ำเสียงคนนะท่าน
ครับผม อะไรครับ
อาจารย์ยาเราเมื่อยน้ำเสียงคนนะท่าน
รำคาญบ่ครับ รำคาญก็บอกกันเด้อ แค่ต่อไปคือ เนี่ยผมเป็นนักร้องบ่ได้หรอกป๋า
พ่อนะ
ห้องไหนบักเดียว
เดี๋ยว
เพลงละบัก
เลยเพลงละบักโอ
ครับผม้
ย
ความสามารถพิเศษครับผมเพลงละบัก
เพลงละบัก
ตอนนะครับ
นี่แหละพ่อเขาว่าหัน
ฝากหนังให้ฟังเลยครับผม เอ็มซีฝากหนังอย่างนี้ เป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณหลายครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับน้องยุกีดมาแล้วบอกครับมาแล้วครับแต่ว่าว่าห้องครับ
เอาสำหรับคลิปนี้ไว้สนิพี่น้องพ่อกับแม่ในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับเอฟ
กำลังขาดท่านมาไฟอยู่
ซี ที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official
รวมเช้านะครับครับครับ แน่นอนครับอาจารย์โจนัสเริ่มอย่าลืมสื่อบัตรเขาเบิ่งด้วยครับตรวจเศร้า
เอาล่าช่องกันจังหวะนะ
ครับ
ล่าช่องกันนะ
สำหรับสำหรับช่องช่องปลายของเรา
พ่อพญาอาทิตย์
สอพญาอาทิตย์ครับผมเราเป็นพ่อพญาอาทิตย์ครับ กะขอฝากช่องผมน้ำที่ช่องพ่อพญาอาทิตย์น้ำช่องสายันทองสวัสดิ์นะครับ
ครับ ครับ
ฝากกดติดตามได้กดแค่ครั้งเดียวนะครับอย่ากดสองครั้งนะครับเพราะกดสองครั้งมันจะเอาออกครับผม
ถ้าสองครั้ง
คลิปนี้เอาไว้สนิทก่อนนะครับเนาะเจอกันคลิปใหม่ให้อยากให้พ่อพญาอาทิตย์มาถ่ายผมคอมเมนต์ที่ใต้คอมอันนี้ได้นะครับเจอกันคลิปใหม่ครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับครับ ครับ
สวัสดีและสวัสดีสวัสดีสวัสดีและสวัสดีขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณที่การุณให้แรงใจกลางเหนือแต่วันออกเหนือมาแท้เนี่ย
กลางเนี้ยโอ้ยเอาขอบคุณขอบคุณอาจารย์สาย
ม่วนครับม่วนครับ
ขอบคุณอาจารย์สายันครับพี่น้องครับเป็นสีสันในคลิปนี้
บ๊ายบา ยเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ
พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับเออ
รักนะแต่ไม่กล้าบอก จะรักของจะรักข่อยบอแมนไหมของขอรักของเจ้านะครับรักนะแต่ไม่กล้าบอก
เออ ลักสิ่งของกันวะลักสิ่งของกันวะ
ครับแม่รักสิ่งของครับผมเอฟซีอยู่ขอนแก่นครับลูกรักของพ่อไปใส่